สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปการทำนายดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบ มีนาคมนี้ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ และการทำนายดวงก็เป็นการทำนายโดยรวม ไม่ได้ระบุหรือเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้น ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ และดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น คุณได้ไพ่สิบไม้เท้านะคะ Queen of Wands หกดาบ The Fool หกถ้วยนะคะ Page of Pentacles The Hangman นะคะ หกไม้เท้าค่ะ โอเค ไพ่นะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีธาตุไฟนะคะ และธาตุดิน ธาตุไฟได้แก่ชาวราศีเมษ สิงห์ ธนูนะคะ ส่วนธาตุดินได้แก่ชาวราศีมังกร พฤษภ แล้วก็กันนั่นเอง นะคะ โอเค ถ้าเป็นคนโสดเนาะ ขอมองมุมคนโสดก่อนเลยนะคะ คุณเนี่ยคิดมาก เรื่องคนที่เคยเดินหันหลังให้กับคุณนะคะ คิดมาก ยังคงแบกความรู้สึกนะคะ หรือบางคนทิ้งภาระบางอย่างให้คุณ ในเรื่องของคนเก่า คนรักเก่า สามีเก่า เมียเก่าต่างๆนะคะ ที่เขาเคยทิ้งภาระบางอย่างให้กับคุณ นะคะ แล้วคุณก็ยังคิดมากเหมือนคุณต้องแบก คุณต้องเหนื่อยนะคะ รับภาระนั้นนั้นคนเดียว หรืออาจจะเป็นภาระทางความรู้สึกก็ได้เช่นกันนะคะ ว่าคุณแบบ คือมันหนัก มันอึดอัดใจ มัน มันหนัก มันเหนื่อยนะคะ แล้วคุณก็ยังจมอยู่กับคนเก่าที่เคยเดินหันหลังให้คุณ หรือคนที่เขาไม่สนใจคุณ ดูเหมือนเขาไม่แคร์คุณต่างๆเนี้ยค่ะ คุณยังจมอยู่กับอดีต คุณยัง รู้สึกอยู่กับคนคนนั้นนะคะ แต่สำหรับคนโสดเนี่ย คุณก็โอเคว่าคุณจะจมกับเขา อดีต ความรู้สึก ความทรงจำต่างๆที่ผ่านมา แต่คุณก็ยังใช้ชีวิตอิสระของคุณ ก็คือถ้าคุณโสดก็คือ โสดไปใช้ชีวิตอิสระ ใช้ชีวิตให้มันเต็มที่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จะบอกว่ามีโอกาส มากที่คนเก่าจะวนกลับมาหาคุณอีกครั้งนะคะ ด้วยไพ่หกถ้วยแล้วก็ไพ่หกไม้เท้า นะคะ สิ่งที่คุณรอคอย ไม่ว่าคุณจะรอคอยคนเก่านะคะ รอคอยอะไรบางอย่าง คุณจะได้รับชัยชนะนั้น คุณจะได้สมหวังนั่นเอง นะคะ คุณจะได้สมหวังกับสิ่งที่คุณรอ กับสิ่งที่คุณปรารถนา โดยเฉพาะคนรักเก่า หรือบางคนในที่นี้จะได้คน รักที่เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือมีความเป็นเด็ก สดใสนะคะ แล้วก็อ่อนโยน เนาะ แต่ว่าถ้ามองมุมนี้สำหรับคนรอคนเก่าก็มีโอกาสที่คุณจะได้ข่าวจากเขานะคะ หรือบางคนก็ได้พบปะกับเพื่อนเก่าๆก็ได้เช่นกัน นะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่รอคนรักเก่าเนี่ยสัญญาณมานะคะ แล้วก็มีโอกาสด้วยที่คุณจะได้สมหวังกับคนเก่าที่คุณรอคอยอยู่นั่นเองนะคะ เนี่ยเพราะว่าคุณยังรอคนที่เขาหันหลังให้กับคุณอ่ะ คุณยังจมนะคะ คุณยังยึดติด คุณยังคิดมากในเรื่องของเขา แล้วก็แบกอะไรบางอย่างมันค่อนข้างเหนื่อยสำหรับคุณในเดือนนี้ แต่ว่ามันจะผ่านไปได้ เพราะว่าความสำเร็จนะคะ สัญญาณมันมาแล้วเนาะ สัญญาณของความสำเร็จ สัญญาณของความสุขที่คุณรอคอยมานาน นะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่เนี่ยมันก็ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรที่มันเป็นปัญหาหนักมากมาย แค่บางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยเท่านั้นเอง ที่คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย หรือมีภาระใจความรู้สึกหรือภาระ ที่คุณต้องแบกรับเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้อะค่ะ หรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องคิดมาก คิดหนัก คิดเยอะนะคะ แต่มันก็จะผ่านไปได้นะ ไม่ต้องเครียดอะไรขนาดนั้นอะคุณแค่ปล่อยวางเนาะ แล้วก็ทำทุกวันให้มันดีก็พอ ทำทุกวันให้มันดี ไพ่บอกว่า ถึงแม้ว่าคุณจะมีเรื่องเครียดนะคะ คุณออกไปใช้ชีวิตอิสระ แต่ว่าคุณก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกัน อย่าประมาทกับทุกๆสิ่ง อย่าประมาทกับอะไรเลยนะ เพราะว่าความประมาทมันก็เป็นหนทางสู่ความชอหอนั่นเองนะคะ ก็ไปแปลกันเอาเองเนาะ เพราะว่า มันก็เป็น อาจจะไม่ใช่คำสุภาพสักเท่าไหร่นักเนาะ ก็ขำๆไปละกันนะคะ แต่ว่าถ้ามองเนี่ยก็คือคุณแค่ใช้ชีวิตของคุณให้ดีที่สุด ปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางในเรื่องของความคิดความเครียดหรือความรู้สึกอะไรที่มันแบกเอาไว้หนักๆเนี่ยค่ะ ปล่อยวาง ออกไปใช้ชีวิตของคุณ แต่ก็อย่าประมาท กับทุกๆอย่างนะคะ อย่าประมาท สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณหวัง นะคะ มีโอกาสที่จะประสบ ความสำเร็จด้วยนะคะ โอเค ถ้าในฝั่งคนรักของคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง นะคะ ชาวกุม เพจซับซ้อนนะคะ สี่ไม้เท้า สองถ้วยนะคะ อุ้ยขึ้นมาแบบสวยงามมากเลย ห้าเหรียญ เจ็ด ถ้วยนะคะ ห้าดาบ ห้าถ้วยนะคะ จัดไพ่นิดหนึ่ง และ The Hermit อีกแล้วนะคะ ก็คือว่ามองว่าคนเก่านะคะ คนเก่าเนี่ย เขายังคิดถึงคุณนะคะ เขายังคิดถึงอดีตของเรานะคะ เขายังคือคนที่เคยหันหลังกันไป คนที่เลิกรากันไปเนี่ย เขาก็ยังมองไปที่ความรักที่มันเคยล้มอะค่ะ ความรักที่มันเคยผิดพลาดมาก่อน ความผิดพลาดบางอย่างที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ นะคะ เขาก็ยังนึกถึงคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณสองใบนี้นะคะ แล้วมองว่าเขาจะเข้ามาเป็นตัวเลือกของคุณ หรือตัวเขาเองก็มีตัวเลือกนะคะ แต่ ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้มองว่า เขาจะเข้ามาเป็นตัวเลือกหนึ่งของคุณ เพราะว่าดูเหมือนคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสนใจเขา หรือคุณอาจจะไม่รู้เรื่องราวของเขาก็ได้ว่าเขาคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ย เขาจะกลับมาง้อนะคะ จะมาง้อคุณ มาหยิบยื่นความรักให้กับคุณอีกครั้งนะคะ มาง้อมาหยิบยื่นความรัก มามอบความมั่นคง ความสุขให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ กลับมาง้อคุณนะคะ แต่จะมาเป็นช้อยให้กับคุณ เพราะว่าบางคนในที่นี้มีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งนะคะ บางคนมีคนที่คุยอยู่แล้วนะคะ หรือบางคนมีเรื่องบางบางอย่างที่ต้องทำเช่นงานเงิน เพื่อนฝูงหรือกิจกรรมอื่นๆที่คุณโฟกัส นั่นเอง เขาก็เลยเข้ามาเป็นตัวเลือกหนึ่งของคุณนะคะ ไพ่ธาตุลมก็คือตัวคุณเองก็ได้นะคะ หรือชาวราศีกุม เมถุนตุลนั่นเอง นะคะ คือไพ่มันสวยงามนะคะ ถ้ามองในมุมของคนเก่าเขาคิดถึง เขารู้สึกผิด เขารู้สึก อยากกลับมานะคะ ถึงแม้ว่าจะต้องเป็นตัวเลือกก็ตาม แต่ก็ไม่เป็นไร ฉันจะพยายามอีกครั้งหนึ่ง ฉันจะลองอีกสักครั้ง นะคะ ถ้าเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ เรื่องราวเนี่ย มันมีอย่างที่บอกว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้น มันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เป็นปัญหาในเรื่องของการไม่ค่อยสนใจกัน นะคะ ไม่มีเวลาให้กัน งอนน้อยใจต่างๆ ไม่มีเวลาไม่สนใจกัน ปล่อยให้เหงา มัวแต่โฟกัสอะไรก็ไม่รู้นะคะ เรื่องงานเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่ค่อยมีเวลาให้เขาอะ แล้วเขาก็รู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ใช่แบบจะเลิกรากันไปนะ มันเป็นความรู้สึกชั่วชั่วขณะหนึ่งที่เขารู้สึกว่าน้อยใจอะ น้อยใจแล้วแบบ อาจจะนิ่งๆไปนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูแบบ นิ่งๆไปในช่วงนี้ก็เพราะว่าเขาทุกข์ กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วแล้วกับสิ่งที่เขาสัมผัสได้ว่าทำไมคุณไม่ค่อยสนใจเขาเลยอะ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นฉันทำอะไรผิด อะไรเงี้ยแต่ว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณก็คือความรักนะคะความรักความชัดเจนความมั่นคงเขาต้องการความมั่นคงในความสัมพันธ์นะคะ ต้องการความมั่นคงในความสัมพันธ์ต้องการความรักแท้เนี่ยสี่ไม้เท้าสองถ้วยเขามีรักแท้กับคุณนะคะแต่คุณจะมองเห็นไหมแต่คุณต้องการหรือเปล่า นะคะก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณและถ้าคุณรัก และมีความชัดเจนในความสัมพันธ์ก็แสดงออกมาให้เห็นนะคะแสดงออกมาให้เห็นหรือถ้ามีมีเอ่อ ปัญหากันก่อนหน้านี้ก็จะได้มีการคืนดีกันนั่นเองนะคะ มีการคืนดีกันกับคนรัก หรือถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ความสัมพันธ์ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะแต่ก็อย่าละเลยความรู้สึกคนข้างๆเท่านั้นเองนะคะ ให้เวลา ให้ใจใส่ใจกันสักนิดนึงนะคะ ถ้าคุณไม่อยากเสียความรักไปเนาะ โอเคไพ่สรุปสามใบนะคะ The Empress นะคะ Judgment เอ่อ Knight of Wands นะคะธาตุไฟค่อนข้างโดดเด่นสำหรับคุณเลยนะคะ The Empress นะคะ Judgment อย่างที่บอกว่าข่าวคราวของคนเก่านะคะ ข่าวคราวของคนเก่า การหมุนวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งระหว่างคนเก่าและคุณนะคะการรื้อฟื้นความสัมพันธ์การคืนดีการได้ปรับความเข้าใจได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ อืมแล้วมันจะกลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นหรือถ้าใครมีคู่อยู่แล้วความสัมพันธ์ของคุณก็จะมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะด้วยไพ่ The Empress นั่นเองเนาะแต่ก็อย่าเจ้าชู้แล้วก็ ใช้ชีวิตอะ อิสระได้แต่ก็ต้องอย่าประมาทด้วยนะคะแล้วก็ให้เวลากับคนข้างๆด้วยเนาะ โอเคคลิปก็จะประมาณนี้นะคะก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ